สวัสดีครับวันนี้ maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับ ถล่มยิงสามหนุ่มกระสุนเข้าหน้าอกสิบแผลงงไม่เคยมีเรื่องกันมือปืนอ้างเหตุจะมีคนมาฆ่านะครับเมื่อเวลา ยี่สิบจุดศูนย์ น วันที่ สิบสาม ธันวาคม สองห้าห้าแปด ร้อยตำรวจโทวินัย ปลื้มพันธ์พนักงานสอบสวนสภ.บ่อทองได้รับแจ้งว่ามีคนร้ายยิงชาวบ้านบริเวณถนนสายบ่อทองท่าตะเกียบหมู่เจ็ดตำบลเกษตรสุวรรณอำเภอบ่อทองจังหวัดชลบุรีมีผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวนสามรายนะจึงรีบประสานหน่วยกู้ชีพรุดไปที่เกิดเหตุ พบว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวนสามรายถูกยิงด้วยอาวุธปืนลูกซองเข้าที่ตามร่างกายทราบชื่อคือนายศักดิ์ชัยตากแสงอายุสามสิบปีถูกอาวุธปืนลูกซองขนาดเบอร์สิบสองเข้าที่หน้าอกจำนวนสิบแผล คนที่สองนายมานพสมสอนอายุสี่สิบเจ็ดปีถูกอาวุธปืนขนาดเดียวกันยิงเข้าที่ขาซ้ายสามแผลนายก้องเกียรติมลิวงศ์ถูกยิงเข้าที่ขาซ้ายส่วนนายชนมากรสมสอนไม่ได้รับบาดเจ็บ ทราบว่าคนที่ก่อเหตุในครั้งนี้คือนายดุสิตเกี่ยวกักอายุสี่สิบห้าปีอยู่ตำบลเกษตรสุวรรณอำเภอบ่อทองจังหวัดชลบุรีจึงติดตามจับกุมตัวมาได้พร้อมกับอาวุธปืนลูกซองยาวห้านัดจำนวนหนึ่งกระบอกและเครื่องกระสุนอีกจำนวน ห้าสิบนัดยิงไปแล้วสี่นัดด้วยกันจึงนำมาสอบสวนเบื้องต้นทางนายดุสิตให้การวกไปวนมาเบื้องต้นอ้างว่าไม่พอใจกลุ่มวัยรุ่นที่ขี่รถจักรยานยนต์เสียงดังสอบสวนต่อมานายดุสิตเล่าว่าจะมีคนมาฆ่าตนเองและตนก็รออยู่พอเห็นรถจักรยานยนต์ขี่เข้ามาจึงใช้อาวุธปืนลูกซองยิง เพื่อป้องกันตัว ซึ่งทางเจ้าที่ตำรวจจะควบคุมตัวเพื่อหาข้อเท็จจริงต่อไป และเบื้องต้นได้ดำเนินคดีนายดุสิตในข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่นมีอาวุธและเครื่องกระสุนปืนเอาไว้ในครอบครอง พกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะต่อไป ด้านนายชนมากรซึ่งรอดตัวไม่โดนกระสุนปืนเล่าว่า ก่อนเกิดเหตุตนเองกับพวกได้ขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านกลับมาจากทำงานนะครับเพื่อกลับบ้านเพื่อขับพอกลับมาถึงที่เกิดเหตุก็ได้ยิง ได้ยินเสียงปืนและเพื่อนก็บอกว่าถูกยิงจึงพากันหลบหนี และร้องให้คนช่วยโดยตนเองก็ไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับนายดุสิตแต่อย่างใด รถจักรยานยนต์ที่ขี่ก็ไม่มีเสียงดังแต่อย่างใดจึงไม่ทราบว่าเพราะเหตุใดนายดุสิตจึงมายิงใส่พวกตนนะครับ